ดีจ้า แฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า เข้าโคกเข้าป่ามาแล้วเด้อจ้า หมานบ่หมานก็ติดตามต่อไปได้เด้อจ้า
พอแล้วครับเนาะ
ขาวเลยเด้อจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้า สองจุ่มนะ
สองจุ่ม
เอ้า หมาน หมาน หมานจ้า ติดตามยายให้มันหมานแหน่เด้อจ้า เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงก็ได้ ให้มันหมานเห็ดโพนแหน่เด้อจ้า ให้เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้า เห็ดโพนเด้อจ้า สองดอกเด้อจ้า
งามเด้อพี่น้อง
ดอกงาม ดอกที่สองเด้อจ้า เห็ดไข่เขียวเด้อจ้า เห็นบ่จ้า งามๆ เด้อจ้า
สวยๆ เลยพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า เห็ดขี้เถ้าเด้อจ้า อีกดอกหนึ่งเด้อจ้า มา งามงามเฒ่า เอ้า เห็ดขี้เถ้า หนึ่งเด้อจ้า งามๆ เลยเด้อจ้า มา มาเก็บแม่ยายเด้อจ้า
ไข่ขาว
เห็ดไข่ขาว ตาทอง โอ้ย พ้อแล้วเด้อจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ เด้อจ้าเด้อ
สวยๆ เลยพี่น้อง
ดอกสวยๆ เลยจ้า
ตั้งภาพนิ่งงาม
เออจ้า เอา เอาให้พาเนมนั่นนะเจ้า
จ้า
เออ เอา เก็บเด้อจ้า ดอกหนึ่ง งามๆ เด้อจ้าเด้อ เห็นบ่จ้า มาเก็บเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่หมานๆ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ หมานเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ ดอกจูม นี่ก็เด้อจ้า ดอกหนึ่ง อุ้ย เพิ่นเตะลงบ่นี่ อุ้ย นั่นเด้ อุ้ย หมานหมาน เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาเด้อจ้าเด้อ หมานหมานหมาน
ขอบคุณครับ
ไป เสาไปบัดนี้ คนหลายโพดเด้อจ้า ได้สามสี่ดอกหนึ่ง สิพาไปทางไหนบุอีกบุนี่ ยายอาจนี่ ไปไป สู้เยี่ยม รักนะจุ๊บจุ๊บ เด้อจ้าเด้อ ไปเรื่อยๆ เพราะว่า <laughs> คนมันหลายอะโพด ย่างในกดก็หลายๆ ตัว เออ จ้า ดอกงามๆ เลยจ้าเด้อ ดอกงาม
งามเลยพี่น้อง
อุ้ย พ้ออีกแล้ว ดอกงามๆ <laughs> งามอีหยัง แมงหยาดเอาในแมงเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ ดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็ดไข่เขียว เอ้ย คนหลายอีหลีมาพ้อ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านนายมเด้อจ้า ยายมาบ่ทันเพิ่น <laughs> เพิ่นได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่เพิ่นอยู่บ้านนายมเด้อ เพิ่นได้หลายอยู่ เพิ่นมาก่อนยาย จะได้กะหมานๆ เนาะ <laughs> พอได้แกงอยู่เนาะ ยายได้สามดอก โอ้ย ยายอาจก็ได้หลายอยู่เด้อจ้า ให้เบิ่งของยายเด้อเฒ่า เบิ่งยายได้บ่ ให้เบิ่งจ้า อุ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้หลายอยู่ ดู มีแต่ดอกงามๆ เนาะ สวยๆ เออ งาม ได้หลายอยู่ โอ้ย จะได้เพิ่นฮู้จักกันตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ว่า ปิดหน้าปิดตาเลย <laughs> โอ้ย มาพ้อกันคนบ้านหนองโฮมเด้อจ้าเด้อ นี่ จ้า เพิ่นสิพาไปโคกใหม่อีกแล้วเด้อจ้า โคกนี่ ให้เบิ่งตาทองได้ ของตาทอง พอได้ป่นอยู่เด้อจ้า ได้ซ้ำนี่ เดี๋ยวจะหาอีกโคกใหม่เด้อจ้าเด้อ นี่ เขามาโคกใหม่แล้วจ้า หมานบ่หมานก็ติดตามต่อไปได้เลยจ้า เห็ดดินเด้อจ้าเด้อ ดอกหนึ่ง ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้า จ้า โคกที่สามแล้วเด้อจ้า นี่เห็ดดังหมูเด้อจ้า นี่ นี่ แม่นบ่ <laughs> นี่แม่ จ้า พ้ออีกแล้วเด้อจ้า เห็ด อันนี้หมูเด้อจ้า กระดูกหมูคือเขาว่าหยัง ตัวนี้เห็ดโคกตัว เห็ดโคกเด้อจ้า ตัวนี้เห็ดโคก ยายเอาลูกเดียว <laughs> เห็ดโคก มัน ตัวนี้บ่แม่นเห็ดกระดูก อันนี้หมูเด้อจ้า ตัวนี้เห็ดโคกเด้อจ้า หยังก็เล็มไปซั่นแหละจ้า มันบ่มี มาโคกที่สามแล้วเด้อจ้านี่ เด้อพี่น้อง พ้ออีกแล้วเด้อจ้า อู้ มันมืดแหมพี่น้องเอ้ย
มืดตึบเลย
มืดตึบเลย หาได้อันนี้
นี่เด้อพี่น้อง
ไหเฒ่าไห นี่ดอกงามๆ มืดมืดพี่น้อง
ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็นหงบ่ มันมืดแฮง เข้าป่ามีแต่มืดมันกุ้มเด้อจ้าเด้อ
โอ้ย ได้บ่ดิ
มันกุ้ม กุ้มเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักอันนี้ดอก ดอกเด้อ มันกำลังแหล่ปื้อๆ มาพี่น้อง ไปหาทันบ่ดอก สิได้ออกจากโคกทันบ่ดอกนี่พี่น้องเอ้ย มันมืดเลยนี่ ได้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า เห็ดขาวดินเด้อจ้า ดอกหนึ่ง อู้ ย่างเป็นสัก 3 กิโลเด้อพี่น้อง พ้อแล้วนี่ มันบ่ออกแล้วเนาะจ้าเนาะ เล็มก็บ่ได้ พอได้พอป่น ใส่กับบักพริกอ่อนพอป่นดอกเด้อจ้า นี่ เห็ดขาวดินได้ดอกเดียว โคกที่สามเด้อจ้า พ้อเด้อจ้า เห็ดตองเด้อจ้า เห็ดตองแต้หรือว่าเห็ดกาแฟ ดอกหนึ่งเด้อจ้า อุ้ย สะแม่นย่างโจดบักย่างโดดๆ อีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สู้เยี่ยม รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เจ้าเจ้า
เห็ดขาวดินดอกหนึ่งเด้อจ้า โอ้ย ให้ได้พอป่นแน่เด้อ อย่าได้กินแห้วเถาะมื้อนี้ สักสามโคกสี่โคกเด้อจ้า
ฮะ
ดังแหเด้อจ้า เห็ดเผิ้งดังแหสองดอกเด้อจ้า เห็นบ่จ้า เห็นหยังก็เล็มไปพอได้แกง พอได้ป่นใส่กันเนาะจ้าเนาะ จ้า เห็นบ่นี่ โอ้ย มื้อนี้หายากกว่าซุมื้อเด้อจ้า เห็ดมันก็สิเซาออกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย จ้า เห็ดปวก คู่หนึ่งเด้อจ้า คู่หนึ่ง คู่หนึ่ง เอ้ย ตาทองบ่อยู่ ยายก็สิเก็บ โอ้ คือพ้อน้อยแท้จ้า มันออกจั่งซี้บ่เนาะจ้าเนาะ เบิ่งติล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย ติ่ง เห็นบ่พี่น้อง งามเนาะ หากเสียดายออกน้อยโพดเนาะพี่น้องเนาะ แบนๆ ออกเลยว่ะ แทงน้ำไหวบ่เนาะ หาเท่าหา พ้ออีกเลยเด้อจ้า เห็ดขาวงามๆ
จูมมันเด้อพี่น้อง
ดอกจูมมันจ้า
สวยๆ เลย
ย่างจนเมื่อยเอเหล่เนาะเจ้าเนาะ หายากบ่มื้อนี้เจ้า
หายากแน่อยู่พี่น้องเพราะว่าเห็ดน้ำหมอก
โอ้ย
แต่บ่น้ำหมอกแต่ละครับพี่น้อง ฝนก็ตกนำ กุ้มสีบแนมบ่เห็นฮอดอีหยังเลย
เนาะ แต่พอป่นอยู่ แต่พอป่นอยู่เนาะจ้าเนาะ พี่น้องเนาะ ป่นแซ่บบักพริกอ่อน แซ่บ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 เลย เบิ่งสิล่ะพี่น้อง มันมืด เป็นมืดตึบเลย พี่น้องเอ้ย คุ้มกันหา หาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ รินมาแล้วเด้อจ้า แน่เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ฝนรินมาแล้ว มีแต่สิไปเฮือนแหละ หาบ่พ้อนี่ ฝนรินมา เป็นจั่งใดตาทอง
เป็นจั่งใดก็บ่ได้เห็ดแล้วเนาะ เยี่ยมเลยแหละพี่น้อง
นี่พอกินพออยากอยู่เด้อจ้าเด้อ
พอปงพอแกงเลยล่ะ แต่พอปง
<laughs> จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า
ใส่พริกอ่องหลายๆ แซ่บ
พอได้ป่นอยู่เนาะจ้าเนาะ <laughs> มื้อนี้อยากหัวเด้อจ้า <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> อ่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็มันสิบ่ได้เห็ด มันตกหมกตกใจ ตาแพงเฮ็ดโทรศัพท์หาย ขนาดถือโทรศัพท์อยู่ <laughs> แถมหลงป่าหลงดงนำมื้อนี้เพิ่นว่า สมองเสื่อมหมดเลย พี่น้องเอ้ย ย้อนจั่งซี้แล้วบ่ได้เห็ด จบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้า คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดตะไคร้นำเด้อจ้า <laughs> บายบาย ขอให้เป็นกำลังใจให้ยายตลอดเด้อจ้า โรคโควิดอย่าไปไกลไปไกล รักนะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
<laughs> ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้า
ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง